พุ่น ไปแทกเบิ่ง ความยาวเพิ่นน่ะ ถ้าพอต่อเพิ่นน่ะ 2 เมตร อันกว้างนี่เมตรกว่าๆ นี่แหละ แต่มันเป็นโพรงโกนของในหั่น คันเข้าไปนี่ พุ้นลงไปนี่ ปากก็ไหลเลยวะ ว่าสิล็อกคอกูแล้วเนาะ ดึงขา สมมันน่ะ สมหลงไปเหมือนกันน่ะ เขาเจ้าก็บ่กล้าสู้ปานใด โอ้ย เขาเจ้าก็ย้านเนาะ บ่ ขอแต่เจ้าปากไปทั่ว จะเว้าไปผิด จะเว้าไปอันนั้นเดียวกัน บ่เป็นอิหยัง ข้อยสิเว้ากับเพิ่นเอง อ้อยเพิ่นเอง เอาได้แล้วก็เลย อันนี้ขอแม่ลูกหลานเบิ่ง ก็เลยเอาร่องน้ำมันมาขึ้นตาฝั่ง พอฟัง โอ้ย บ่อยากให้เบิ่ง อยากให้เบิ่งนำ แต่ว่าตั้งเป้าไว้สิติดต่อรถแมคโครอยู่นะ สาน้ำรถ แต่เขาเจ้า 10,000 เจ้าสิไปบ่ ห่างจากตาฝั่ง ส่ำหน้าศาลานี่ อยู่กลางหนอง เมื่อได้เข้าใจกันแล้ว นัดหมายกันแล้ว ตกลงกันมาแล้วก็เลย เอา ให้แม่โพสพ เอ้ย แม่ตะเคียนไปบอกเลขคือเก่าล่ะ ไปบอกเลขคือเก่าหั่นล่ะ ได้มาก็จะมาสร้างซี่ เพิ่นเห็นแล้วนะ มันสิเฮ็ด เมื่อวานนี้ยก วันนี้คนหลายเลย วันนี้มันคนน้อย เลยได้ อันเลขเพิ่นให้งวดนี้ อันนี้ค่อยสิแม่น
จ้า ตัวใดเนาะปู่
เลขที่เพิ่นให้งวดนี้น่ะ ซุมมันเพิ่นก็บอกอยู่ ซุมมันเพิ่นน่ะบอก 231
231
บริวารเพิ่นน่ะ อันนี้บ่แม่นแม่ตะเคียนเนี่ยนะ
โอ้ บริวารเพิ่น
ผู้หญิงซุมเมืองขันบอก 338 บัดนี้ลูกเพิ่นน่ะ มันลูกเพิ่นน่ะ มันบอก ปู่ ปู่ถืกเลขบ่ โอ้ย ข้อยก็ถืกนะ ว่าท่านก็สิไปซื้อเสาได้บ่ซั่นน่ะ ยังสั่งเขารอเสาดู มันเขียนใน 40 อันนี้ลูกคนนี้นะ
ลูกเพิ่น
40 แล้วครับ
40 ที่แม่กับพ่อตามสไตล์เพิ่นนั่งหัวยุ่มๆ อยู่ เว้ากัน บริวารหมดแล้วล่ะ แล้วเลยว่า โอ้ ซื้อ 19 บ่หยังว่าซั่น แล้วเว้าได้นะ
19
ซื้อ 19 บ่หยังซั่นแล้วว่า เราบ่ได้บอกเลขนะ เขาบอกซื้อเลย ซื้ออีหยังล่ะ ซื้อ 19 บ่หยัง แค่นี้
แค่นี้
เราบอกเลยนะ
ครับนี่
มาบอกเขาอีกก็ได้ซั่นดอก
เพิ่นมา
งวดนี้บอกแทรกสองตัว แต่เราน่ะบอกตัวเดียวตลอด
19 นี่บ่ครับ
19 นี่แหละ บัดนี้
แม่ตะเคียนบอก
เฮาก็
บริวาร
กลับแด่เป็น 91 ขึ้นลงเอาจังละโตตัวเนาะ ตามสไตล์เพิ่นนะ
แม่ตะเคียนให้
เออ เดี๋ยวไปซื้อแต่ 19 นู้น มันจะขึ้นที่มันขัน
ขึ้นลงเป็น
โอ้ย อันเดียว อันเดียว ขึ้นก็คือขึ้น 99 กันน่ะเนาะ ลงมาก็ เพิ่นให้ สมมุติว่ากันคันให้ 98 เขาก็กลับเป็น 89
โอ้โห
ขึ้นแล้ว 99 หมดแล้ว ไอ้ลงมาก็ 79 97 ทั้งตัว
อันนี้ก็ลงมาก็คือ 18 ใช่ไหมครับปู่
อันนี้ก็แต่เอาแต่ที่คืน
แต่ว่า
เพิ่นให้ตัวเดียวคนนี้
19
เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ก็พากันนอนอยู่นี่แต่ว่าตี 1 พิจารณาเบิ่งอยู่นี่ล่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าให้ไปนำ อันรถแมคโครอยู่สกลบ่ เขามารับเหมา เอาอันนี้เขาจะให้ 10,000 ไปติดต่อ มื้อนี้เขาจะเลยไปนำแมคโครอำเภอสว่าง คันได้มาน่ะ ก็นั่งคิดอยู่ เฮ้ย สิไว้นี่บ่นอ มันก็บ่ใหญ่ดอก โอ้ย มันใหญ่อยู่ มันบ่ยาวคือว่าถังใหญ่นี่ โอ้ย สุดยอดอยู่ บัดนี้มันบ่ยาวคือ 20 เมตร แล้วเขาตัดเอาน่ะ ฟังเว้านี่ เจ้าของพื้นที่เขาเจ้าก็มีผู้ใดลงไปเบิ่งเด้ มันอยู่ในน้ำ ย้าน อันอยู่นี่ โอ้ย 100 กว่าปี แต่พ่อใหญ่พูนว่านี่ก็ แต่พ่อเพิ่นก็เกิดขึ้นมาก็เห็นโลด นั่นแหละก็เลยไปพิสูจน์ได้ วันนี้หมูไป แล้วสิไปเอาไว้นี่อยู่นาเพิ่นนะ นั่นเป็นสองต้นนะ อยู่นาเพิ่นต่างหาก อยู่นาพ่อใหญ่แหบวันน่ะ อันนี้เพิ่นให้จังซี่ บอกอยู่จะให้ข้อยหลายตัวแล้วข้อยสับสน แล้วก็หัวยุ่มอยู่ แล้วว่าสิมาอยู่มื้ออื่น มื้อนี้ปู่ว่างห้วย โอนว่างของว่างจากมื้อแล้วซั่น ลูกให้เลข 13 แม่ให้ 98 ว่างั้นน่ะ
โอ้
บางหัน บางหัน
เที่ยวก่อน
มันถือมันก็เจ้าอยู่ บัดนี้ถามโดยตรงบ่อ้อมค้อม และโอ้ อย่าลืมซื้อ19ปูเพิ่น แต่บักครูหันเป็นพี่กับน้องเขานี่ยังบ่บักหนึ่งคนวาง
ครับ
บอกแค่นี้สำหรับ เอางวดนี้ล่ะ
ครับวันที่เนาะ
มันบ่อยากเอาหลายตัว
ครับของ 10เขามาบอกคือ19ใช่ไหมครับปู่
19 เขาก็91ตะกลับขึ้นเอาได้แหมเนาะ
อืม แม่ตะเคียนสิริกัญญา
อัน 40เขาก็ ขึ้นลงก็ตามปกติธรรมดากลับตัวเนาะก็ถือทนต่อคือบางหันเด้อ
อืม
บางหันสร้างเด็ดขาดแล้วบางหันน่ะ ยังมาขึ้นแล้ว99แล้วก็ลงก็ขึ้นเอาตามนี่ สำนักได้มาก็สร้างอย่าไปลอยมันเขา แม่นหมู่เจ้าบ่ซื้อข้อยก็ได้ซื้ออยู่แล้ว สร้าง ด่วนบางหันบางที
บ่หันนี่สั่งด่วนเลยถือทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะปู่
ก็ยัง ก็ได้มาสร้างนี่ของหาสร้างเอาเด้อนะให้เข้าใจจังซั่น
โอ
บ่แม่น้หาบอกคนเด้อ
ครับ
เอา
อืม
คือฮะ
ผู้อยากได้นำก็มาเอาบ่ได้ก็แล้วไป
ปู่หาสร้างเอง
โอ้ยก็หาสร้างอีกแล้วเนาะ
ได้ทั้งบนทั้งล่างบ่หันบอกเขาซื้อตัวใดก็ค่ะปู่
โอ้ เอาก็จังเว้าสู่ฟังเบิ่งคลิปย้อนหลังค่อยขึ้นให้แล้ว99
อืม
คนเขาบอก98ก็89ก็ลงอีกตัว กลับพุ่นตัวบัดเนี่ย
ครับ
เป็น 79
มันบอกกัน13เขาก็
ขึ้น23
ขึ้นลงก็ตามมีตัวของเด็กอยู่นี่น่ะ เอาเพิ่นมาหันงวดนี้ก็
อืม
นะ เขาบอกตัวเดียวบอกตัวเดียวบ่จำนะบอก19
19ตัวเดียว
ตัวเดียวแล้วบอกตัวเดียว
ย่าตะเคียน
หางเดียว
โลกหันโลกมัน
แต่คือลงเอา
บอก 40อันหมดหวานเพิ่นบอกน่ะ1 เอ้ย2 3 1อันดังหนึ่งบอก3 3 3 3 8ไปจังซี่ล่ะ
นี่คือบริวาร
ผมบ่สนใจดอกเพราะบ่เคยถือก็สิบ่สนใจ
แต่ว่าแม่ตะเคียน
ก็เลยสนใจแต่เราผู้เดียว
อืมเราบอกเม็ดเดียวเลยเนาะ1991เนาะปู่เนาะ
1991นี่เป็นย่าบอก
อืมย่าตะเคียน
สามตัว
ครับก็เขียน
เป็นบริวาร
ไว้แล้วเดี๋ยว
ปู่เขียนไว้แล้วเหรอครับ
เขียนแล้ว ให้ใครเบิ่งก็ได้ซั่น ไปจั่งใดล่ะ
อืม
ว่าสินัดเมื่อสันวันดีได้รถได้ ก็สิเอา บอกบ่ขึ้น
แนวทางนะครับผมแม่ตะเคียนมาบอกนะครับเนาะ ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม
กลับเด้อ
นี่นะครับแนวทาง ปู่สื่อกับแม่ตะเคียนนะครับ
เพิ่นบอก
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ